สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับโจ๊กแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กเนาะ วันนี้เป็นเมนูปลากันบ้าง ก็นี่ครับปลากะพง ต้มยำปลากะพงนะครับ วันนี้ง่ายๆเลย ปลานี้ตกเองโชว์หน่อยอวดหน่อยไปตกเองมาเลยครับ ตัวประมาณเก้าขีดเขาชั่งมาเพราะว่าอันนี้เป๊ะเพราะว่าที่ร้านเขาชั่งคิดเงินมา <laughs> ที่บ่อปลานะครับนี่นะครับสดๆเลยตกเองกับมือ แล้วก็เครื่องต้มยำนะครับทั่วๆไปเลยครับ ก็จะมีอันนี้ข่านะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ หอมแดงแล้วก็มะเขือเทศอันนี้เป็นผักชีฝรั่งเอาไว้โรยนะครับ ปรุงรสวันนี้ก็จะมี น้ำมะนาวครับ น้ำปลาเพิ่มความหอมแล้วก็เค็ม เกลือป่นครับเพิ่มความเค็ม น้ำตาลเล็กน้อยเอาไว้ตัดรสชาติให้กลมกล่อมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่พวกผงปรุงรสคนอก้อนหรือว่าผงชูรสอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีน้ำตาลตัดนิดนึงครับ พริกวันนี้ใช้สองแบบนะครับอันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนโขกประมาณหนึ่งถ้วยเล็กๆแบบนี้นะครับ กับอันนี้เป็นพริกแห้ง เผ็ดๆเม็ดเล็กครับมันจะเผ็ดๆหน่อยเอาไปคั่วให้หอมแล้วก็โขก โอเคมีเท่านี้ครับเป็นต้มยำง่ายๆสูตรโจ๊กเองเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า ทางไฟครับผมเลือกต้มเดี๋ยวเรามาดูตอนที่น้ำเดือดแล้วกันครับ โอเคครับเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วนะครับก็เริ่มจากเครื่องต้มยำครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดบางส่วนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะโรยอีกครั้งหนึ่งตอนสุดท้ายอีกส่วนหนึ่งสีมันจะได้สวยๆนิดนึง แล้วก็หอมแดงครับ มะเขือเทศ อ่ะ โอเค เราก็จะตั้งไฟแบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ ให้กลิ่นหอมต่างๆจาก เครื่องต้มยำเนี่ยมันออกมาแล้วเราก็ใส่ปลา ฝีมือโจ๊กตกเองอันนี้หัวนะครับ อันนี้ช่วงเนื้อ วันนี้กินปลาให้เปรมฮะ นานๆจะได้มีโอกาสได้ปลาสดๆสดมากๆแบบนี้ อันนี้เป็นพุงปลานะครับโจ๊กทาน พิเศษกว่าชาวบ้านนิดนึง ใส่ไปไม่รู้จะทานหรือเปล่าแต่เคยเห็นเมนูที่ร้านมีเขาร้านพุงปลาผมก็เลย ลองเอามาดูเผื่อได้ทานครับ โอเคครับผม เสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะไม่คนเลยเราจะตั้งรอจนกว่าปลาจะสุก เท่านี้เองแล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาปรุงรสชาติใส่ส่วนที่เหลือกันนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสัก ถ้าไฟแรงๆก็ ห้าถึงแปด นาทีปลาความหนาขนาดนี้นะครับเพราะว่านานกว่านี้มันจะเละเลย โอเคเดี๋ยวมาดูตอนตอนที่มันสุกแล้วกันครับเออระหว่างนี้เพื่อนๆต้องนี้นะครับพอมันเดือดขึ้นมาอีกทีนะครับพอเราเร่งไฟแรงแล้วเดือดมาเนี่ยเราต้องช้อนฟองออกนิดนึง มันจะได้ใสๆครับน้ำซุปเรา โอเคครับผม นี่นะครับเพื่อนๆอ่าพอมันเดือดมาสักระยะหนึ่งครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำบางส่วนมันจะเริ่มใสแล้วแล้วคราวนี้พวกไขมันต่างๆ คาวต่างๆมันจะลอยมาติดเป็นก้อนๆอย่างนี้ไหมครับเราก็ ช้อนออกไป น้ำซุปเราจะได้หอมครับ นะครับ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆแหละครับก็พยายามช้อนออกให้มัน มันออกเยอะที่สุดแหละ อาจไม่ต้องแบบเกลี้ยงกริบก็ได้ครับ โอเคฮะเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งปลาเริ่มจะสุกแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ปลาสุกแล้วนะครับก็โจ๊กช้อนฟองออกไปเยอะแล้วล่ะ ก็ที่เหลืออยู่ก็พอรับได้ละ ไม่ถึงกับแย่เท่าไหร่ นี่นะครับ เนื้อปลาก็จะสุกประมาณนี้ นี่นะครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็อย่าเพิ่งไปคนนะครับเดี๋ยวมันเละก็ลดไฟลงมาครับ อ่อนๆเลย เครื่องปรุงต่อไปก็คือเกลือนะครับครับเราก็จะทำช่วยทำให้น้ำซุปใสขึ้น ถ้าเป็นเกลือนะครับ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนที่เราทุบไว้นะครับเพราะว่าอยากให้มันมีความเผ็ดร้อนอยู่ในน้ำ เขาเรียกว่าน้ำต้มยำด้วยฉะนั้นเราก็ต้องใส่ลงไปสักครู่หนึ่งให้มันโดนความร้อนแล้วมันก็กระจาย ความเผ็ดร้อนของตัวพริกเนี่ยออกไปในน้ำแกงเราด้วยน้ำต้มเรานะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าคนไหนแบบชอบแค่กลิ่นหอมๆไม่เผ็ดมากไม่ร้อนมากก็เอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายครับ โอเคพอตั้งมาจนเริ่มร้อนสักครู่นะครับใบมะกรูดที่เราเหลือไว้เมื่อกี้ครับคราวนี้จะใส่เพิ่มสีสันและกลิ่นหอมที่ชัดเจนอีกทีหนึ่ง นี่นะฮะ หลังจากนั้นเราปิดไฟครับ ปรุงรสด้วย น้ำตาลนะครับ น้ำปลา แล้วก็รอให้มวลความเดือดมันลดลงไปสักครู่หนึ่งก่อน สังเกตได้ถ้าเวลาน้ำเดือดนะครับมันจะมีเหมือนมวลมวลผุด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 อยู่ข้างในฮะ นี่นะครับ หูหอมเชียว หิวข้าวเลยครับ เสร็จเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะครับ ตามด้วย ผักชีฝรั่งที่เราหั่นเอาไว้นะครับโรยไปเพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของต้มยำครับ เวลาที่เราใส่น้ำ น้ำมะนาวลงไปครับน้ำต้มยำสีมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะออกขาว ถ้าเป็นน้ำมะนาวแท้ๆเลยนะแต่ถ้ามะนาวขวดที่เขาขายเป็นขวดๆนะจะไม่มั่นใจว่าอันนั้นมันมันจะส่งผลขนาดไหนเพราะว่าไม่เคยใช้ มันเป็นน้ำมะนาวสังเคราะห์ครับใช่ไม่ใช่มะนาวแท้ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวชิมรสก่อนสักนิดนึงขาดเดี๋ยวเราจะได้เติมได้ โอ้โห เป๊ะ <laughs> เนี่ยตอนที่โจ๊กชอบทำคือทำประจำมันก็จะรู้ว่าจะใส่อะไรยังไงบ้างใช่ไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ โรยพริกแห้งที่เราคั่วแล้วก็โขลกเอาไว้นะครับ เขาเนี่ยกลิ่นหอมเผ็ดร้อนมาเต็มของแท้ โอเค เท่านี้ก็ตักเสิร์ฟทานได้เลย แต่โจ๊กคงไม่ตักเสิร์ฟให้ดูนะครับ วันนี้เพราะว่าหิวแล้ว <laughs> มันยั่วยั่วน้ำลาย ส่วนผสมต่างๆโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปครับเพื่อนๆก็มีเหมือนต้มยำทั่วไปครับ เน้นเนื้อปลาถ้าถ้าสดได้จะดีมากๆ เพราะเนื้อปลามันจะหวานอร่อยอยู่แล้วครับผม ถ้าเราไม่ได้ใส่ผงชูรสผงปรุงรสต่างๆรสดีอะไรแบบนี้นะครับ ตัดน้ำตาลลงไปสักนิดนึงให้รสต้มยำของเรากลมกล่อม แต่ถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวเค็มโดดๆเลยก็ไม่ต้องใส่นะครับ โอเคครับผม วันนี้ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องโจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีเมนูอาหารง่ายๆ น่ากินน่ากินแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก บ๊ายบาย สวัสดีครับ